โอเค ใน episode นี้นะครับผมเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของเอ่อตัวคำสั่ง statement while นะครับผม while loop เนาะว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ทำการสร้างไฟล์ episode ที่ สิบ ขึ้นมานะครับผม ep สิบ เนาะ lua อ่าทีนี้นะครับ ผมอยากจะมีกรณีตัวอย่างขึ้นมาให้ดูสักหน่อยเนาะสมมุติผม print คำว่า hello world หนึ่งคำนะครับผมผมทำการ print คำนี้หนึ่งคำนะครับ ผมก็พิมพ์ lua ห้าสี่ ep สิบ lua แบบนี้ใช่ไหม ผมก็ได้ hello world แล้วหนึ่งคำใช่ไหม ทีนี้ถ้าผมอยากพิมพ์สิบคำมาผมทำยังไง ผมก็ก๊อปแปะใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ทีนี้ผมก็ได้สิบคำแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ hello world สิบคำ ทีนี้ผมอยากได้ hello world ร้อยคำอะทุกคน อ่า ผมอยากได้ hello world ร้อยคำ ผมก็ก๊อปแปะไปสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แบบนี้ผมก็ได้ hello world ร้อยคำแล้วถูกไหมครับ นี่ อ่ะ hello world ร้อยคำมาแล้ว โอเคเอาล่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าผลลัพธ์มันก็ได้ hello world ร้อยคำนะครับ แต่ทีนี้ผมอยากเปลี่ยนจาก hello world กลายเป็น hello มดนะ เป็น hello ant สักอันหนึ่งนะครับผม ผมต้องทำไง ผมก็ต้องมานั่งไล่เปลี่ยนทุกอันเลยใช่ไหมเออ ผมนั่งไล่เปลี่ยนเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องใช้คีย์ลัดแล้ว เนี่ย ขนาดผมใช้คีย์ลัดนั้นเนี่ยยังนานขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมในการที่เราจะต้องมาเสียเวลานั่งเปลี่ยนขนาดนี้นะครับผม เพราะว่ามันมีโอกาสที่ทำให้เราแบบเกิดความผิดพลาดขึ้นในการเขียนโปรแกรมได้นะครับผมเออเพราะงั้นไอตัวคำสั่ง while loop นะครับผมก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการลบในส่วนของ hello ant ออกไปทั้งหมดก่อน เหลือแค่ตัวเดียวพอนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะลองใช้ในส่วนของเอ่อ while loop ดูนะครับผมคำสั่ง while loop เนาะก็เขียน while ตามด้วยเงื่อนไขนะครับผม เงื่อนไขของ while loop เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเท็จเนี่ย มันก็จะหยุดการทำซ้ำนั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนปฏิบัติทำไงนะครับอ่าผมกำหนดให้ i น้อยกว่าเท่ากับ สิบ นะครับผมแล้วผมก็ไปกำหนดข้างบนว่า local i เท่ากับ หนึ่ง นะครับผมแล้วผมก็เขียนว่า do end อ่า while เนี่ยเขาก็จะทำงานเอ่อคำสั่งนะครับผมภายในภายในเอ่อบล็อกของเขานะครับผมจนกว่าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยจะเป็นเท็จนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องมีสิ่งที่ทำให้ตัว i เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันเกินเลขสิบนะครับ ก็คือให้ i เนี่ย assign ให้ i เท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง print เอ่อ ในส่วนของ hello ant ออกมาดูนะครับ ว่ามันจะได้กี่ตัว อ่ะ อันนี้ก็จะได้ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับผม ได้ทั้งหมด สิบ ตัวเนาะ รู้ได้ไง รู้ได้ไง เดี๋ยวผมลอง print ตัวแปร i ออกมาดูนะครับ อ่ะ เห็นไหมว่าตอนนี้ผมก็ได้คำว่า hello ant เนี่ยทั้งหมด สิบ อันแล้วนะครับผมตามนี้ โดยที่ผมเขียนโค้ดแค่กี่บรรทัดเองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บรรทัด ห้าบรรทัด อ่ะ ผมบวกให้นะครับ เห็นไหมว่าเราสามารถที่จะเขียนออกมาได้ง่ายๆเลย แล้วเราก็เวลาแก้ไขแล้วก็แก้แค่จุดเดียวนะครับ สมมติผมอยากเปลี่ยน hello ant เป็น hello world เหมือนเดิม ก็ได้ เห็นไหม ผมอยากได้กี่คำอ่ะ อยากได้ร้อยคำ พันคำ หมื่นคำ ได้หมด เห็นไหมครับ เพียงแค่ผมเปลี่ยนเลขที่อยู่ข้างหลังแค่นิดเดียวนะครับผม อันนี้คือประโยชน์สำคัญเลยของ while loop นะครับผม การทำซ้ำนะครับ ด้วยคำสั่ง while loop นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาถึงเนี่ย ตรงนี้เป็นเดเป็นเท็จเลย เงื่อนไขเป็นเท็จเลย จะเกิดอะไรขึ้น อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะไม่เข้าในส่วนของการทำซ้ำนะครับ ผมการทำซ้ำเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงทันทีเลยนะครับ ผมไม่มีอะไรต่อนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายให้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายโค้ดตัวนี้นะครับ ผมว่ามันทำงานยังไงเนาะ ไอการ print hello world มาทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ผม เดี๋ยวผมแคปไปก่อนเนาะ ชึบ อืมครั้งแรกนะครับผม ผมกำหนดให้ตัว i เนี่ยเป็นค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะงั้นตอนนี้ i เป็นหนึ่งนะใช่ไหม i เท่ากับหนึ่งในครั้งแรกนะครับผม ทีนี้มันก็ทำการเช็คนะครับผมว่า i เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับห้าไหม คำตอบคือเป็นจริงนะครับผม i มันน้อยกว่าเท่ากับห้านะครับผม มันก็เลยทำการ print hello world ครั้งแรกออกมานะครับผม มันก็เลย print เลขอะไรครับ หนึ่ง แล้วก็ hello world ทีนี้ครั้งที่สองนะครับผม ก่อนที่จะไปครั้งที่สองเนี่ย มันก็ทำการให้ i เนี่ยเท่ากับ i บวกหนึ่ง ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยเป็นสองใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บเข้าไปในตัวแปร i เพราะงั้น i รอบที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็นสองแหละ อืม มันก็ทำการเอา i ตัวนี้เนี่ยขึ้นไปเช็คนะครับผม ขึ้นไปเช็คต่อ ว่า เอ้ย สองเนี่ยน้อยกว่าห้าหรือเปล่า เออ สองน้อยกว่าเท่ากับห้าไหม คำตอบคือใช่นะครับผม สองน้อยกว่าเท่ากับห้า เขาก็เลยทำการแสดงผลคำว่า hello world ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง โดยที่ i เนี่ยเป็นสองเนาะ มันก็ได้เป็นคำนี้ออกมา ทีนี้ต่อไปนะครับผม สองบวกหนึ่งเป็นสาม แล้วก็เก็บไปใน i เนาะ ตอนนี้ i มีค่าเป็นสามแล้วใช่ไหมครับ พอ i มีค่าเป็นสามเนี่ยก็ถามว่าสามน้อยกว่าเท่ากับห้าหรือเปล่า คำตอบก็คือใช่ครับ สามเนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับห้านะครับ ก็คือ ทำงานบรรทัดที่สามต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นสาม hello world ทีนี้ก็เอาสามเนี่ยไปบวกหนึ่งก็กลายเป็นสี่เนาะ เพราะงั้น i ล่าสุดเนี่ยจะกลายเป็นสี่นะครับ ทีนี้ก็ทำการเช็คต่อนะครับผมว่าสี่เนี่ยมันน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันกับห้าหรือเปล่า เออคำตอบคือเป็นจริงเหมือนเดิม มันก็เลยทำการ print ในส่วนของบรรทัดที่สามนี้ออกมานะครับ ก็คือเป็นสี่ hello world อ่า ทีนี้ ก็ทำงานตรงนี้ต่อนะครับผมก็คือสี่บวกหนึ่งก็คือเท่ากับห้าใช่ไหมครับ เพราะงั้นล่าสุดเนี่ย i เนี่ยจะมีค่าเป็นห้าใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถามต่อว่าห้าเนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับห้าหรือเปล่าห้าเนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่าห้านะครับ แต่ว่าห้าเนี่ยมันเท่ากันกับห้าเนาะ เพราะงั้นเงื่อนไขตรงนี้ก็จะเป็นจริงเหมือนเดิมนะครับ เขาก็เลยทำการปริ้นในส่วนของเลขห้า แล้วก็ hello world ออกมา อ่า ทีนี้ สุดท้ายนะครับผมห้าบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้เป็นอะไรครับ เป็นหกใช่ไหม เพราะงั้น i ล่าสุดนะครับผมก็จะมีค่าเป็นหก นะ i เป็นหกนะครับ อันนี้จำดีๆเลยเนาะ ก็พอ i เป็นหกปุ๊บ หก น้อยกว่าเท่ากันกับห้าไหม คำตอบก็คือไม่ใช่นั่นเองนะครับ ผมก็ทำการหยุดการวนซ้ำนะครับผมแล้วก็ออกไปทำงานในคำสั่งอื่นนะครับผม ประมาณนี้เนาะ นี่คือการทำงานของ loop while ของเรานะครับ โอเค ทีนี้กลับมา ตัว i เนี่ยมีค่าเป็นหกจริงไหม เดี๋ยวผมลองปริ้นให้ดูเนาะ เห็นไหมครับว่า i เนี่ยสุดท้ายแล้วล่าสุดเนี่ยมีค่าเป็นหกจริงๆนะครับผม ก็อันนี้น่าจะทำให้ทุกคนแบบเข้าใจถึงการทำงานของคำสั่ง while มากขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ